เอาชุดหนึ่งนะคะ ถ้ารวมกันเท่าไหร่คะ รวมมิตร
ถ้าเป็นทะเลเป็นทะเลแปดสิบค่ะ แต่ถ้าเป็นธรรมดาห้าสิบบาท
เอาทะเลแล้วกันค่ะ
ทะเลหนึ่งนะคะ
ค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลย
ทะเลจะเป็นทะเลกุ้งเด้งค่ะ
เป็นกุ้งเด้งนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ลิศอยู่ที่ร้านหอยทอดพันทิพย์งามวงวานค่ะ ตลาด RCA นะคะ ตรง ตรงนี้ที่ลิศที่ลิศอยู่นะคะ อันนี้คือรวมมิตรทะเล ก็จะมีหอยนะคะ มีปลาหมึก มีกุ้ง
ยังไม่ว่างเลย
ตอนนี้ที่พันทิพย์งามวงวานมีขายอยู่ไหมคะ
อ๋อ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปค่ะ ช่วงนี้ลงตลาดนัดอย่างเดียวเลย
ก็ ลงตลาดนะคะ โห น่ากินมากเลย แปดสิบบาทนะคะ เต็มๆเลย full full option กุ้งสองตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็หอยนะคะ หอยแมงภู่ค่ะ อันนี้คือทอดเสร็จแล้ว อันนี้ห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบแพรเบลเลอร์เลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ
ธรรมดาได้แล้วค่ะ
ทอดเหลืองสวยเลย
หอยทอดร้อนๆจ้า
โอ้ยน่ากินสุดๆ อยากไปหาที่นั่งกินมากเลยอะ <laughs> มันต้องกินตอนร้อนๆนะคะ หอยทอด น้องเวียนไปขายตามตลาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นตลาดเช้านะคะ วันวันนี้วันพุธน้องอยู่ RCA นะคะ แล้วก็วันจันทร์ไปไหนคะ
วันจันทร์วันจันทร์หยุดค่ะ วันอังคาร
วัน
อังคารไปกระทรวงการคลัง
วัน วันอังคารกระทรวงการคลัง วันวันพฤหัสเหรอคะ
วันพฤหัสอยู่ไฟฟ้าบางกรวย
ไปไหนนะ
ไฟฟ้าบางกรวย
ไฟฟ้าบางกรวยค่ะพฤหัส
วันศุกร์อยู่ออมสิน
วันศุกร์ออมสิน
ค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
เสาร์อาทิตย์อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ หยุดแค่วันจันทร์วันเดียวเท่านั้นเอง ก็ตลาดนี้เป็นตลาดตลาดออฟฟิศนะคะเพื่อนๆ ตลาด RCA เนี่ย เปิดตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าถึงบ่ายสองนะคะ
หอยทอดหนึ่งนะคะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะ เป็นเจ้าขายดีนะคะ
โอเค ได้ค่ะ
เบอร์โทรตามหน้าร้านเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรีบให้เบอร์นะคะเพื่อนๆ รับออกงานนอกสถานที่ได้ไหม
ครับออกงานด้วย
ผมมีบริการ Delivery นะคะ หลายที่เลยค่ะเพื่อนๆ
เดลิเวอรี่จะเป็นแค่หน้าพันทิพย์ครับ
อ๋อ ตรงเส้นหน้าพันทิพย์นะคะ
ปกติเปิดแค่หน้าพันทิพย์ แต่ช่วงนี้ผมยังไม่ได้เข้าเพราะว่าเขาปิดไปรอบนึง
อ๋อ ปิดไปรอบนึงยังไม่ได้เข้าก็เลยมาลงตลาดนะคะ เพื่อนๆเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง นะคะ เผื่อเพื่อนๆโทรสอบถามโทรสั่งนะคะ จัดจัดกล่องนะคะ ออกงานนอกสถานที่ ห้าสิบบาทนี่น่ากินมากอ่ะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้บริการ Delivery ก็ยังไม่มีใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเปิดเนี่ยเขาเปิด Delivery ที่อยู่ที่พันทิพย์งามวงวานค่ะ ตอนนี้ก็ที่สาขาพันทิพย์งามวงวานก็หยุดยังหยุดไปก่อนนะคะ ก็สอบถามกันได้นะคะ อีกหน่อยสถานการณ์เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็โทรสอบถามกันก่อนได้นะคะ แวะไปอุดหนุนกันได้หลายที่เลย อันนั้นพิเศษนะคะ
ได้ค่ะ พร้อมเพย์นะเธอ
เพื่อนๆถ้าไม่สัมผัสตังสามารถโอนได้นะคะ แล้วก็รับสิทธิ์คนละครึ่งค่ะ
แปดสิบบาทค่ะ กุ้งกับ
กุ้งกับปลาหมึก
กุ้งกับปลาหมึกค่ะ
น่ากิน นี่อยู่ในกระเป๋านะคะ แต่ยังกินไม่ได้ อยากกิน เอาละค่ะ ใครนะคะ สายหอยทอดนะคะ ต้องไม่พลาดนะคะ หอยทอดพันทิพย์งามวงวานค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะคะร้านนี้
สแกน สแกนนะคะ โอเคค่ะ ห้าสิบบาท
น่ากินมากอ่ะ ห้าสิบบาท